อาบน้ำเลย
จะบ้า ต้องถูค่ะ <gasps> ถูอีกแล้วเหรอคะ บ้าจริง ถูห้องทุกวันเลย คุณพระคุณเจ้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยาย พี่พีทมานั่งคุยกับคนในไลฟ์เร็ว
มา
พี่พีทอ่านก่อน อ่านแทนหนูก่อน
นั่งคุยกับคนในไลฟ์ เรามาดูแม่บ้านกันนะครับ <laughs> บุ๋มเป็นแม่บ้านตัวน้อย พร้อมกับลูกเป็ดที่ตื่นแล้ว เป็ด มาให้กำลังใจแม่เร็ว <laughs> เป็นแม่บ้านตัวน้อยนะครับ ใช่วันนี้หยุดครับไปทำงานอีกทีวันจันทร์อาทิตย์นี้ลาครับ กลับมาจากฮ่องกงแล้วก็ ไปอยู่คอนโดต่อ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยฮะ เป็ดตื่นแล้วเราก็ต้องตื่น แล้วเป็ดมาคอเคลียร์ที่ขาอารมณ์แบบไปนอนกัน เป็ดไม่ได้แล้ว เรานอนไม่ได้แล้ว ไปนี่เลย มา แต่งตัวอยู่แถวนี้แหละครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้กวาดบ้านให้ดูครับ อ๋อผมอ๋อเดี๋ยวนะตื่นอ่ะ
คืออะไรนะ
เขาบอกว่าพี่มีคนไปอาบน้ำ
โอ๊ย
มันตอนนี้มันเป็นแผลที่ขาครับใส่ให้มันไม่เลียขาเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เอาออกแล้ว
ขอ โอ๊ย
เขาช่วยไหม
ช่วยทำไงอ่ะ
ช่วยเก็บของ
จะถูมันนะเมื่อวานหนูก็ถูไปแล้วรอบหนึ่ง ทุลักทุเล
เป็ดเป็ดอ่านคอมเมนต์ก่อนได้ไหม เดี๋ยวจะช่วยนะมา เก็บเตียงก่อน
พี่พีชอ่านคอมเมนต์
เอาให้เป็ดอ่านคอมเมนต์ก็ได้ เป็ดอ่านคอมเมนต์ได้ไหมครับ เดี๋ยวเก็บเตียงก่อน
เดี๋ยวเก็บข้างนอกก่อนแล้วก็ค่อยไปเก็บข้างใน
แล้วทุกคนก็มาดู บุ๋มกวาดพื้น เจ็ดพันเจ็ดร้อย คน ต้องแคปเอาไว้นะ นานๆทีครับ
นานๆทีอะไรอันนี้ถูสองรอบสามรอบแล้วว่าที่เนี่ย คือถ้ามันไม่มีหนูก็ต้องทำไงมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วพี่พีตอนอยู่บ้านเรามีคนทำให้เราก็ทำอะไรก็ได้นึกออกไหม
พี่ก็ทำที่บ้านพีพี่ก็กวาดเอง
ใช่ไงเป็ดอ่านคอมเมนต์สิลูก โอ๊ย โอ๊ย เล็กเกินนะห้องเนี้ย
เราทิ้งไม่กวาดแม่บ้านทิ้งไม่กวาดแล้ว
โอ๊ย
แม่บ้านก็ส่องชนประตูทิ้งไม่กวาดเลย เป็ดอ่านคอมเมนต์ก่อนลูก
ฝุ่นมาเร็วมาก
ก็หนูขูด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 ไอ้แผ่นเมื่อวานอ่ะ
ไม่ใช่ฝุ่นตรงนี้มันเป็นฝุ่นสีขาว
ใช่
ไม่ใช่อะไรนะหนูว่าอยู่ได้อยู่แล้วแต่พี่พีชจะเป็นภูมิเป็นหอบหืดไง
น่ารักจัง
หนูว่าอยู่ได้อยู่แล้วห้องหนูฝุ่นเยอะกว่านี้อีก
เป็ดอ่านคอมเมนต์ก่อน
นึกออกไหมแต่ว่าพี่พีชนั่นแหละจะอยู่ไม่ได้
อยู่ได้
เจ็บอ่ะ
คุณผมหนูย่นเยอะเหมือนกันนะแม่น้ำ
เป็ดก็นั่งอ่านคอมเมนต์จริงๆนะ
อ่านคอมเมนต์อยู่ปะ
เป็ดน่ารัก อ่ะอ่านไปคอมเมนต์อ่ะ
เอ็นอ่านคอมเมนต์ก่อนลูก อะไรเหรอ
กล้องไหม
หันกล้องมา แม่บ้านตัวน้อย <laughs> นั่นคือวิธีซักม็อบเขานะ เขาเท้าเหยียบม็อบ <laughs> หนูใครใครสอนหนูซักม็อบอ่ะ
ฮะ
ใครสอนซักม็อบ
ก็มันไม่มีถังมันไม่นี่ถังมันแตก
<laughs>
ถังมันแตกอ่ะ
ตลกอ่ะ จริงที่ฝุ่นเยอะจริง
ก็ถังมันแตกทุกคน หลบไปพี่พีท
ใช่ค่ะ
มันจะเปียกๆนะเมื่อวานหนูถูก็เปียกฉ่ำ เอ้า โอ้ย มันเจ็บเกินแก หอม หอมละ หอมละ เป็ดไม่คิดจะช่วยงานเลยดิ ทุกคนมันหอมแล้วนะผมพูดจริง เอาใจช่วยหนูด้วย พัดลมเป่าแห้งเลย นี่ไงเปิดแอร์อยู่แห้งแป๊บเดียว หอมฉุย หอมมากหอมไหม หอมยัง
หอม
อย่าเพิ่งเดินไปมันยังไม่แห้ง ทิ้งมันไปก่อนแป๊บนึง พี่ทุกคนอยากให้พี่พีดูมากว่าพี่พีเก็บเตียงไง
ทำไมอ่ะ
คือสะบัดหรือยัง
สะบัดแล้ว
ยังไม่ได้สะบัดอะหนูเอง
สะบัดแล้วดีเลย
สภาพเก็บเตียงแย่มาก
คืออะไรอ่ะ เก็บแย่ยังไง
ดูดิ น่าเกลียดมากบาท โอ้โห คุณพีคุณพี
<laughs> ปัดแล้ว
เหลือแม่ แม่ลีพอดเจน โอ้ย
นั่นคือเราทำเผื่อไว้บอกเราคบกันครบสิบปีนะเราจะไม่ต้องแปะใหม่
จริงๆอ่ะมันต้องดูดฝุ่นเพราะว่า
มางั้นเขาดูดฝุ่นให้
เพราะว่า
เพราะว่า
มันมีสัตว์ไง
อ๋อ ผมแต่งหน้ามาเป็นแม่บ้านครับ
ระหว่างรอฟาง
เดี๋ยวเขาทำให้ เดี๋ยวเขาทำให้ดึงให้มันตึงๆใช่ไหม
อยู่เฉยๆเถอะแล้วสภาพดูเดี๋ยวสภาพ
แม่บ้านบุ๋มแม่บ้านตัวเล็ก
จริงมันต้องเอาทุกคนมันต้องเอา ที่ดูดฝุ่นมาดูดปะ
จะไปบุ๋มหอบแล้วอ่ะ
เหนื่อย โอ้ยเมื่อวานเก็บ
อุ้ยพื้นเปียกพื้นเปียก นอนหลับครับ
เขาว่าหลับ
บุ๋มก็หลับกลนขอกฟีขอกฟีเลย
โอ้ อย่างเดียวที่เราทำไม่ได้คือล้างห้องน้ำ
อ๋อเขาบอกว่าให้ใช้ลูกกิ้งแทน
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วคุณพี่
มาเดี๋ยวพี่เขาไปเสียบดูดโซฟา
ทำไมพี่พีไม่บอกเร็วกว่านี้
หา อยู่คอนโดครับ เป็ด <laughs>
จริงเลิศคุณนาเก่งมาก
แม่บ้านบุ๋ม
ทุกคนช่วยหนูด้วยนะคะ ช่วยแนะนำวิธีที่ถูกต้องที
นี่ไงลูกกิ้งครับ มาเราอยู่คืนนี้อีกคืนเดียวครับ ใช่เป็ดเป็นตากุ้งยิง
ใช่เหรอแค่คืนเดียวเหรอแล้วไปไหนอะย้ายกลับบ้าน
ใช่เก็บของ
เฮ้
เขาบอกว่าตอนนี้เป็ดคือเป็ดท่านประธานนะ เพราะเป็ดนั่งอยู่เฉยๆ <laughs> ก็บอไปไหนก็วุ่นวายและรกทุกที่
หนูได้เก็บของขนาดนี้
<laughs> โอ้
คนที่โลก็ดูคุณพีชค่ะ
ไม่มีเลยนี่ไม่มีของพิษเลย
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนน้ำเป็ดอีกดูเพิ่งหันไปเห็นว่าเป็ดเอาอาหารไปลงไปในน้ำอะไรเต็มไปหมด
เป็ดชอบกินอาหารนิ่มๆไง เราเหมือนอยู่หออ่ะ
หนูไม่เคยอยู่หอค่ะ
เป็นเด็กหอ นี่ไงฟิลนี้เลย มาเขาช่วย เอาหมอนไปเก็บตรงนู้น งานยากเลย อ่ะ
เอาหมอนไว้ข้างล่างมันจะได้ปูแล้วมันพอดีกัน
เอาเหรอ อ่ะ
หนูวางไว้ดีแล้วพี่พีทเอาไปทำไม
ดึงผ้าปูที่นอนให้ตึงด้วย
ไม่ต้องดึงแล้ว
<laughs> แม่บ้านบุ๋ม คอนโดบุ๋มครับ คอนโดหนู <laughs> ยังไม่ได้ลาออกจากงานครับ
เหนื่อยแล้วเนี่ย
ฮะ หอบเลยเหรอ
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆทำงานบ้านใครว่าสบายดูไว้นะคะพี่พีท จำไว้นะคะว่ามันเหนื่อย
บุ๋มสุดยอดเลย บุ๋มเรียกเงินเดือนมาเลย
ห้าแสน
<laughs> จำห้องนะเหรอ
อืม น้อยนะคะเพราะรายได้หนูเยอะกว่านี้
โอ้ย น่ารักจัง
ห้าแสนยังน้อยนะคะคุณพีทเพราะ
บุ๋มพับผ้า
เพราะหนูหาได้เยอะกว่านี้เพราะฉะนั้นคุณพี่ถ้าคุณพี่จะให้เงินเดือนหนูเนี่ย คุณพี่ก็ต้องคูณไปว่าหนูก็ต้อง พอดีกับเงินเดือนหนู ที่หนูหาได้ ยากเลย
ระวังคอเสื้อค่ะ
พี่ไม่สนใจไง
ไม่พี่ถ่ายหลบมุมให้บุ๋มตลอดเลย มา เดี๋ยวพี่ซื้อเครื่องนวดคอให้บุ๋ม
หมดวันนี้ไป ฉันน่ะโดนเปอื้อซื่อ
<laughs> น่ารักจัง
โทษฐานดูแลดีอ่ะ แกมีความเห็นว่าไง แต่สนับสนุนฉันด้วยนะ
หนูน่ารักจังเลย
โอ้ยหยุดน่ารักก่อน
ฮะ
หยุดน่ารักก่อน ตลกปะ
<laughs> ตลก
พักดื่มน้ำ นี่มันฝั่งเดียวเองพี่พีท
ฮะ
เหลืออีกฝั่งหนึ่ง
ผมเป็นแม่สีอุ้ย ผมเป็นแม่สีเรือนมา
งั้นนี่เดี๋ยวค่อยรูดด้านนอก
อยู่คอนโดครับ แก้มบุ๋มทำงานบ้านจนผอมเลย คนมาดูหนูทำงานบ้าน สิบหกเค
เฮ้ยเย็นนี้เรามีขายของนะอย่าลืมดู
เย็นเย็นนี้มีขายของเล่นนะครับ ถ้าใครรอของเล่นนะมีตัวใหม่ๆด้วย แต่ว่าเดี๋ยวรออาบน้ำก่อนเพราะยังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> ชำเลยรักของแท้
จริงๆ แล้วถ้าเขาไม่รู้ก็ทำไม่ได้ออกไม่ได้อีกกลับมานอนที่นอนแบบเดิมอีก
จ่ายค่าแรงจ่ายค่าแรงเดี๋ยวจ่ายค่าแรงให้โอ้
มากพอหรือเปล่า
มากแบบบุ๋มยิ้มเลย
พี่พีผมหนูทำมาหนูต้องเริ่มทำผมใหม่
อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะเขาเอ็นดูนี่ แม่บ้านโมโหแล้ว
คือเมื่อกี้ทุกคนก็อยู่เป็นเพื่อนหนูทำผมแล้วเวลาพี่พีรวบทีเห็นไหมมันยุ่ง
โอ้ผิดไปแล้วเขาผิดไปแล้วนะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย แม่บ้านคนสวยค่ะแม่บ้านตัวน้อย
น้อยในตัวอย่างกับหมีควาย
<laughs>
ตัวอย่างกับยักษ์
วันนี้หยุดครับไปทำงานที่วันจันทร์
ตัวอย่างกับกะละมัง ฝุ่นมันยังเยอะอยู่เลยนะที่ผ้าห่มอ่ะแต่หนูไม่ทำแล้วหนูเหนื่อย
ฮะเดี๋ยวเขาดูฮะ
พอแค่นี้แหละ มีหน้าที่คือเอาตัวเองให้มันอาบน้ำให้มันเสร็จให้มันเรียบร้อย
ให้เขาไปอาบน้ำเหรอ
แล้วก็
หนูจะไม่เหงาเหรอ
เออเดี๋ยวรอเดี๋ยวให้หนูไปก่อนพี่พีก็ค่อยอาบ